ขอทุกคนมาร่วมกันเปลี่ยนขยะที่เป็นพิษ ให้กลายเป็นมิตรมาต่อสู้กับภัยโควิดด้วยกัน ก็จริงๆเห็นพระท่านสวมชุด PPE สีขาวในขณะที่ขึ้นเมรุเนี่ยระหว่างพระกับสัปเหร่อก็แยกกันไม่ออกใครเป็นพระใครเป็นสัปเหร่อเพราะตอนนี้พระก็ต้องลงมาช่วยเผาศพแต่ถ้าเรามีชุด PPE สีพระเลย มันก็สามารถแยกได้ทันทีว่านี่พระนี่สัปเหร่อพลาสติกก็แยกเป็น2ประเภทก่อน พลาสติกที่เป็นพวกถุงและพลาสติกที่เป็นขวดน้ำ ถ้าเป็นพลาสติกที่เป็นพวกถุงเอามาคัดแยกเพื่อไปนึ่งทำน้ำมันโดยระบบไพโรไลซิสถ้าพลาสติกประเภทขวดจะเป็นขวดเพชรใสสามารถที่จะไปทอ ทำเป็นชุด PPE เพื่อให้ หมอพยาบาลพระที่เกี่ยวข้องกับงานศพ และก็ สัปเหร่อ ซาเล้งที่เก็บขยะก็สามารถที่ช่วย save ชีวิตได้เพราะนั้นก็คือ ขวดน้ำเราดื่มแล้วเราทิ้งก็เป็นขยะแต่ถ้าเอามาทำชุด PPE ก็จะช่วย save ชีวิต ให้กับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับโควิดเป็นจำนวนมากเจริญพร จะเป็นพระที่เข้าโครงการเช่นวัดรับเผาศพหรือวัดที่ดูแลผู้ที่ป่วยโดยเฉพาะโรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ในวัดก็ดีหรือพระที่ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ดีนะจำเป็นต้องมีชุด PPE อันนี้ก็คือพระกลุ่มแรกกลุ่มที่2สัปเหร่อ ก็มีช่วงแรกๆเนี่ยจากการเผาศพเผาไปเผามาทั้งพระทั้งสัปเหร่อติดโควิดกัน อีกกลุ่มหนึ่งที่คนมองข้ามคือซาเล้งที่เก็บขยะตอนนี้ขยะปนเปื้อนจะมีเยอะถ้าเขามีชุดป้องกันอันตรายก็จะช่วย save ได้พอสมควรเจริญพร กระบวนการก็ทำเหมือนผ้าทั่วไปได้ขวดน้ำแล้วแยกฝาแยกขวดเอาสติกเกอร์ออกก็จะใช้ส่วนที่เป็นขวดอย่างเดียวขวดนั้นก็ไปอัดเป็นก้อนก่อนหลังจากนั้นก็ส่งเข้าโรงงานบดแล้วก็ทำเป็นเส้นใยโพลิเมอร์หลังจากนั้นก็ไปทำเป็นชุด PPE แล้วก็ย้อมสีถ้าเป็นของพระก็สีส้มสีเหลือง ถ้าเป็นของสัปเหร่อหรือเป็นของซาเล้งก็เป็นสีขาว หรือสีน้ำเงินได้ตามปกติ ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัด แล้วก็ญาติโยม ก็คือคนตัดเย็บชุด PPE ต้องมีความสามารถพิเศษในการเย็บ นะคือจะมีรูทะลุที่ผ้าไม่ได้ ก็คือต้องเย็บประณีตนิดหนึ่ง พอเย็บเสร็จก็ QC ตรวจผ่านมาตรฐาน ถ้ามาตรฐานไม่ผ่านก็ไม่เอาไปใช้ เนื่องจากว่าชุด PPE ที่ทางวัดได้ตัดเนี่ยจะเป็นชุด PPE ที่สามารถซักได้ เอากลับมาใช้ใหม่ได้ โดยผ่านการทดสอบมาแล้วซักได้อย่างต่ำ 20 ครั้ง ต้องกลับมาคิดใหม่ว่าเรากำลังดูแลสิ่งแวดล้อม แต่เราเพิ่มขยะขึ้นหรือเปล่า เราจะทำยังไงให้มันประโยชน์สูงสุด ขยะน้อยที่สุด จะมีประโยชน์หนึ่งช่วยลดโลกร้อน ช่วยเปลี่ยนจากขยะ ให้เป็นสิ่งป้องกันภัยโควิด และที่สำคัญก็คือเปลี่ยนขยะที่เป็นพิษให้เป็นมิตร โดยให้เป็นสิ่งป้องกันชีวิตเรา โดยเฉพาะเรื่องโลกร้อนหรือสิ่งแวดล้อมที่กำลังเสียหายอยู่ในขณะนี้ ถ้าเราช่วยกันตรงนี้ได้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับ จะร่วมเป็นปัจจัยชุดละ 100 ก็ร่วมบริจาคได้ หรือจะร่วมเป็นขวดตามศรัทธาตามที่มีอยู่ก็สามารถร่วมได้ มาส่งได้ที่วัดเลย หรือไม่ส่งที่จุดรับนะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมโครงการในขณะนี้เจริญพร ในการที่จะต้องไปหาชุด PPE จากแหล่งวัตถุที่ต้องใช้งบประมาณสูง เราก็เก็บจากขวดน้ำจากขยะนี่แหละ มาเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ไม่ต้องไปหาจากที่ไหน ของใกล้ตัวเป็นพลังงานได้ทั้งหมด เปลี่ยนขยะที่ มันเป็นพิษ ให้มันเป็นมิตรกับชีวิตของเรา เจริญพร